สีน้ำเงินครับ มีสองคัน สีเขียววิ่ง สีเหลืองจอดติดเครื่อง สีแดงดับเครื่องครับ สีเทากรณีรถเสียแล้วเกิดการลากจูงก็จะขึ้นสีเทาครับ แล้วอันนี้ก็อ้างอิงจาก ราคาน้ำมันปัจจุบันจะอัปเดตทุกๆวันครับ ถ้ารถสิบล้อก็เข้าลิงก์กรมขนส่งเนี่ยครับตรงนี้ ต่อมาครับ ติดตามเรียลไทม์วันเวลาเห็นไหมครับ ดูตรงนี้ครับ ต้องอัปเดตเป็นปัจจุบัน จะไม่ค้างหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นครับ สถานะก็เหมือนเดิมครับ ตามสี ถ้าอยากดูคันไหนก็คลิกเข้าไปเจาะจงคันนั้นครับ แต่ละที่คือลูกศรเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับ คือการหันหัวของรถสมมุติว่ารถสีเขียว ลูกศรหันไปทางนี้ แสดงว่ารถกำลังมุ่งหน้าไปทางนี้ครับ แล้วถ้าเราอยากปักปัก พี โอ ไอ ก็คือ ปักพิกัดที่เราที่รถจอดอยู่เช่น เราใส่ชื่อใช่ไหมครับ พิกัดนี้ เอ เอส เอ เอส ดี ยกตัวอย่างครับ ชื่อบริษัทอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะผมตั้งนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือรัศมี หนึ่งร้อย เมตร กดบันทึก พอเรารถมาจอดในรัศมีที่เราปักพิกัดไว้จะขึ้น
พิมพ์ชื่อบริษัทไปดิ
เดี๋ยวผมแก้ไขครับ เดี๋ยวผมแก้ไขจากการเอง
โอโอเคพิมพ์โดยตรงชื่อบริษัทให้ตาเส้นไปเลย
อันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆครับ อันนี้จะขึ้นตามที่เราตั้ง ถ้าเราตั้งไว้ที่ไหน ไม่ว่าจะบริษัทไหนก็ตามครับ ปักแค่ครั้งเดียวพอ นี่ครับ
พิมพ์เอาชื่อบริษัทมาให้เอาพิมพ์เข้าไป
เดี๋ยวผมจะแก้ไขทีหลังนะกันนะครับ คือจะขึ้น ถ้าเรารถอยู่นอกพิกัดที่ปักไว้ อันนี้คือการปักพิกัดนะครับ ไอคอนสีเหลืองนี่ครับ กดแสดงไอคอนที่ปัก พี โอ ไอ ปักกี่ที่ก็ได้ จะปักเป็นร้อยเป็นพันก็ได้ครับ จะปักกี่ที่ก็ได้ รัศมีนี่ครับ คือหนึ่งร้อยเมตร ถ้ารถจอดในวงสีแดงเมื่อไหร่จะขึ้นที่เราตั้งชื่อ แต่ถ้าไม่ได้จอดในที่เราปักหมุดไว้จะขึ้นตำบลอำเภอจังหวัดครับ
อืม
เราสามารถวัดระยะทางได้อยากรู้ว่ากี่รัศมีจากถนนมาถึงบริษัทเท่าไหร่ก็วัดเอาครับ เห็นไหมครับ
อืม
ตรงนี้ครับระยะทาง การซูมทั้งหมดก็คือ ถ้ารถจอดภาคเหนือภาคอีสานมีหลายๆคันมันจะแตกออกให้ทั้งหมดครับ แต่รถมีสองคันมันจะซูมเข้าแค่สองคันตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นการจราจรครับ เราดูจะดูกี่แบบก็ได้ Google Earth หรือ Google บวก Traffic Traffic ก็คือหน้าที่นี้ก็คือสีเขียวก็คือรถโล่งครับ สีแดงก็คือรถติด สีส้มก็คือเบาบางครับ ก็คือติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ คือปกติครับผม แล้ว Street Map ก็ดูอีกแบบหนึ่งก็ได้ครับ แล้วแต่ถนัดครับ จะเลือกดูแบบไหนก็ได้ครับ แต่ส่วนใหญ่เราเลือกดูลองดู map ครับ ที่ผมถนัดกัน ต่อไปก็จะ ก็ พี โอ ไอ ก็ ถ้ามีบวกที่ไหนก็สามารถปักได้ที่นั่น เราขอข้ามหน้านี้ก่อนนะครับ เพราะหน้านี้ก็หมดแล้ว เราดูหัวข้อต่อไปติดตามย้อนหลังครับ ข้อมูลเราเก็บได้หนึ่งปีครับ แล้วก็ดูเลือกวันนี้รถคันเมื่อกี้คันไหนวิ่งนะครับ
เจ็ดหกศูนย์สาม
เจ็ดหกศูนย์สาม เราก็เลือกกด ค้นหา เนี่ยครับ อันนี้ที่เป็นเส้นอย่างนี้ก่อนก็คือจากบริษัทผมมาเห็นไหมครับ รถมีการวิ่งที่ไหนเราก็กด play ดูได้ครับ นี่ครับบ่ายสองวิ่งเห็นไหมครับ เริ่มวิ่งไป กี่โมงวิ่งนี่ครับเห็นไหมครับ เราอยากดูแต่ละช่วงเวลารถอยู่ที่ไหนก็คลิกไปตรงนี้ก็ได้ครับ ฝั่งนี้ เห็นไหมครับ
ว่ากี่โมงเราเราจะ
กี่โมงว่ารถอยู่ไหนว่าจะเจาะจงเนี่ยครับ สมมุติเนี่ยครับ สิบสี่หนึ่งสี่ รถอยู่นี่แล้ว
อือฮึ
สิบสี่หนึ่งสอง รถอยู่นี่ครับ เห็นไหมครับ
ค่ะ
หรือว่าเราจะเล่นให้มันเพย์ก็ได้ไปเรื่อยๆ
พอหายขึ้นโจไปนะพี่
อืม
เราสามารถดู Google ก็ได้ครับ ภาพว่ารถจอดอยู่ไหน Google อ้างอิงจาก Street Map นี่ครับ แล้วก็กดคลิกรูปตุ๊กตา แล้วก็โยนเฉพาะเส้นสีฟ้าที่เข้าถึงที่ Google เข้าถึง เวลานี้รถอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ภาพถ่ายก็ถ้าเล่น Google ก็จะรู้ครับผม ภาพถ่ายก็เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบ เนี่ยครับ เส้นนี้ ถ่ายเมื่อเมื่อ วันที่นี้ ถ้าเราไม่ดูแล้วก็เราก็กาออกตรงนี้ครับ นี้ก็มีกราฟตารางเนี่ยครับ ว่ารถอยู่ไหน กรณีเส้นสีเขียวตรงนี้นะครับ จี พี เอส ต้องเส้นสีเขียวเสมอก็คือว่า เสาดาวเทียมรับสัญญาณได้ครับ กรณีเส้นสีแดงแบบนี้เป็นโซ่แดงก็คือว่า จอดใต้ตึก หรือว่าที่ที่ จี พี เอส ยิงไปไม่ถึง หรือว่าสัญญาณดาวเทียมยิงไปไม่ถึง
อืม
มันจะขึ้นโซ่สีแดง แต่ถ้ารถวิ่งอยู่ยังโซ่สีแดงอยู่ แสดงว่ามีปัญหาก็แจ้งเราไปได้ครับ
อืมถ้ารถวิ่งอยู่แล้วขึ้นตรงนี้สีแดง
ใช่ครับผม มันสีแดงยาวเลยแสดงว่ามันรับไม่ได้เลยครับช่วงนั้น
แสดงว่ามีปัญหา
มันจะเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละครับ มันทำให้รับสัญญาณไม่ได้ กดอากาออกตรงไหน นี่ สรุปภาพรวมเป็นตารางก็ดูได้ครับนี่ครับ ดูว่ารถวิ่งกี่กิโล ถ้ารถวิ่ง ภาพรวมการจอดเนี่ยกี่ครั้งมันก็บอกก็บอกได้ครับผม นี่ก็จะเป็นการสรุปครับ ต่อไปครับแจ้งเตือนเหตุการณ์ แจ้งเตือนเหตุการณ์ก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะเหมือนว่ารถดับเครื่องติดเครื่องอย่างนี้ครับ แต่ถ้ารถมีสิบล้อก็มีพวกรูดบัตรไม่รูดบัตรอย่างเงี้ยไฟแบตถูกตัดก็ยังมีบอกครับ ครับ ต่อไปกราฟ ก็ลักษณะกราฟ
เลือกน้ำมัน
ที่รถเฉียบโลใช้โปรแกรมเหมือนกันไหมเจ๊
หึ คล้ายๆกันแต่ไม่เหมือน
คล้ายๆกัน ก็ต้องลองเล่นดูครับผม
อืม
ต้องใช้เวลาเล่นดูหน่อยครับ ก็แต่ละจุดก็จะมี ที่ผมบอกข้างต้นครับก็
อือฮึ
ฮัลโหลครับ เดี๋ยวผมทำงานแป๊บหนึ่งพี่เดี๋ยวผมโทรกลับไปครับ
หมดเลยเหรอ
ครับผม
ยังยัง
อันนี้ครับแต่ละจุดมันก็จะมีบอก ถ้าเติมน้ำมันมันจะขึ้นทะแยงอย่างนี้ขึ้นไปครับแล้วก็ใช้ก็จะมีจุด ตกลงมาเรื่อยๆแต่ละจุดแต่ละจุดก็จะมีเวลเวลาเราสามารถคลิกดูได้มันก็จะอ้างอิงได้เนี่ยว่ารถอยู่แถวไหนอย่างเงี้ยครับผม ที่สถานะน้ำมัน
รถเติมน้ำมันอยู่ตรงไหน
ใช่ครับผม
แล้วก็เติมเท่าไหร่ก็มีอยู่ข้างในหมด
ก็จุดจุดจุดไว้ กราฟก็จะลักษณะกราฟก็จะมี ตกตกลงมาถ้าเด้งขึ้นกับเพื่อมเด้งลงกลับไปที่เกิดแสดงรถตกหลุมตกบ่อเงี้ยครับ
อือฮึ
ถ้าตกเป็นเส้นตรงมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราค่อยๆใช้แสดงว่าช่วงเวลานี้มันหายไปนั่นเอง ก็จะไปหาข้อสรุปเอา ครับผม ว่ามันหายไปได้ยังไงอย่างเงี้ยครับ ต่อไปเลยนะครับ
อือฮึ
ค้นหารถใกล้เคียงก็เหมือนว่าที่ที่เราปักไว้อะครับ ว่ามีรถคันไหนอยู่ใกล้ไหม ก็กดค้นหาดู
อืมสมมุติว่าเราติดไว้สิบคันอย่างเงี้ยว่ามีรถคันไหนอยู่ใกล้ใกล้ใกล้คันนี้
ก็ มัน
ก็เวลาเรา
ใช่ป่ะ
มันจะขึ้นสถาน
เราเช็ครถเสียบรถส่งของไงอ่ะ
อืม
ใช่
ดูคันไหนเนี่ยอยู่อยู่ใกล้ไง
ใช่
อยู่ใกล้ที่ไหน
นี่ครับ
อ๋อ
ค้าง
ก็เช็คช่างก็ได้ช่างคนไหนอยู่ใกล้
นี่ครับ อยู่ใกล้อันนี้ถ้าอยู่ใกล้เลยก็
อืม
ศูนย์จุดศูนย์ อันนี้ ศูนย์จุดสอง ก็คือถ้า ถ้ามันจะวัดเป็นอย่างนี้นะครับเป็นรัศมีแตกออกอย่างนี้ครับ
อืม วัดจากตัวตรงที่เราอยู่นี่ใช่ป่ะ
ใช่ครับผมตัวที่เราปักอะครับผม
อือฮึ
ที่เราปักชื่อจะดู เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนชื่อให้ครับผม
อือฮึ
ต่อไปรายงานครับผม รายงานนี้เยอะมากครับต้องเล่นเองครับผมมียี่สิบกว่ารายงานเนี่ยยี่สิบกว่ารายงาน ตามหัวข้อนี่เลยครับแต่ละ
วันที่ทำงานวันที่ทำงานแยกรายวัน
เลือกรถสองคันดู เนี่ยก็มีบอกว่ารถเวลาเริ่มกี่โมงสิติดเครื่องกี่โมงใช้อย่างเงี้ย ก็เฉลี่ยกันอย่างเงี้ยครับผม
ระยะทางเราสมมตินี้ใช้ไปแล้วใช่ปะเนี่ย
ใช่ครับผม
ระยะทางสามจุดสี่
ใช่ครับ
ความเร็ว
เฉลี่ยทั้งหมด
ความเร็วเฉลี่ยความเร็วสูงสุด
ใช่ครับ
แล้วก็นั่นเลยจอดดับเครื่องสามครั้งใช่ปะ
จัดสตาร์ทเครื่องติดเครื่องดับเครื่องสามครั้งของวันนี้ครับ
อันนู้น
ก็เหมือนว่าผมเปิดสวิตช์ดับเครื่องติดเครื่องดับเครื่องติดเครื่องอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ
คือมัน คือมันทั้งหมดวันนี้ครับ แต่ละหัวข้อก็จะมีอธิบายครับ ก็ลองเล่นดูว่าจะเลือกหัวข้อไหน
อันนี้ก็ยื่นหลังดูได้หมดเลยใช่ไหม
ตามที่ ครับ
ย้อนหลังดูได้หมด
ข้อมูลเก็บได้หนึ่งปีเหมือนกันครับแต่หน้า
มายื่นหลังดูได้
ย้อนหลัง
นี้
ทุกช่วงเลย
แต่หน้านี้ได้หนึ่งเดือน ข้อมูลดูได้หนึ่งเดือนต่อเนื่องหนึ่งเดือนครับ
ดูได้หนึ่งเดือนย้อนหลัง
ไม่ครับย้อนหลังหนึ่งปี แต่ว่าดึงดึงข้อมูลอ่ะ
อ๋อ อ๋อดึงข้อมูลได้ช่วงหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนเต็มที่ครับ max maximum แล้วหนึ่งเดือน
อ๋อ อืม
เต็มที่ครับ ต่อไปตารางงานครับผม ก็เหมือนว่าใครที่มี มีไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ คือเช่นเข้าสามารถดูเว็บไซต์ก็จะจ่ายงาน แต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ใช้กันหรอกใช่ไหมครับ ก็เหมือนว่าจ่ายงานทั่วไปว่าใครไปอย่างเงี้ยครับ ตั้งชื่อหัวงานอย่างเงี้ยครับ แล้วก็กดตกลงมันก็จะขึ้นตรงนี้ครับ ว่าใครไปไหนก็มา คนที่มี เว็บไซต์หรือว่ารหัสสามารถเข้าดูได้เท่านั้นครับ ถ้าไม่มีรหัสก็ไม่สามารถเข้าดูได้
อืม
โอเคนะครับ
ค่ะตรงนี้ไม่น่าจะได้ใช้
ตรงนี้ไม่น่าใช้
ค่ะ
ต่อไปจากการ พี โอ ไอ เนี่ยครับ ถ้าเปลี่ยนก็แก้ไขเนี่ยครับ ที่ที่ตั้งไว้มือก็แก้ไขเนี่ยครับ แก้ไขเปลี่ยนชื่อเนี่ยครับ
แก้ไข ชื่อเป็น
บริษัท
ไทยไทยต้าเส้นเลยปะ
อ่า
มาชื่อให้เขาดิ
อ๋อ เป็นภาษาอังกฤษเหรอ
เดี๋ยวตั้งเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ครับ
ภาษาอังกฤษก็ได้
อือฮะ
แล้วก็กดแก้ไขครับ นี่ครับ ถ้าไม่เอา ก็กดตรงนี้แล้วก็ลบทิ้งก็ได้ครับ อันไหนที่ไม่เอา ถ้าจะปักเพิ่มก็ได้แต่ไม่แนะนำเพราะว่าต้องรู้จริงๆถึงปัก ถ้าปักไปอาจจะคลาดเคลื่อนได้ ให้รถไปจอดดีกว่าครับ ถ้าปักสมมติปักเพิ่มใช่ไหมตรงนี้ก็จะบอกว่า เห็นไหมครับผม ถ้าเราปัก ปักตรงๆนี้อาจจะผิดเพี้ยนได้ครับผม แนะนำให้ไปที่ กรณีที่มีบวกทุกอันเห็นไหมครับ ว่ารถอยู่ไหน
อือฮึ
มีบวกสามารถปักได้หมดครับ ปักแค่ครั้งเดียว มันจะขึ้นหมดทุกอัน หน้านี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับจากการ พี โอ ไอ ครับผม ต่อไปซ่อมบำรุง เช่น เหมือนว่าเราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างนี้ครับ ให้ จี พี เอส วัดก็เป็นที่ตั้งค่า เราก็เพิ่มหัวข้อเข้าไปว่าเป็นหัวข้ออะไร เปลี่ยนยาง
เปลี่ยนเมื่อไหร่มัน
อืม
พรบ
ก็เก็บไว้อยู่ข้างใน
มันก็จะเก็บข้างในนี้
อืม
ฝั่งนี้ก็คือ ที่กำหนด ฝั่งนี้คือแจ้งเตือน สมมติกำหนดเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่หมื่นโล ฝั่งนี้ เก้าพันห้าร้อย เมื่อถึง เก้าพันห้าร้อย มันก็จะแจ้งเตือน ในเว็บไซต์นี้ครับผม เป็นรูปกระดิ่ง
อืม
อันนี้ก็ดีนะอันนี้เวลาเวลา
อืม
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรเปลี่ยนยางอะไรบางทีเราเปลี่ยนต้องใช้กี่ปีแล้วเราไม่ลืมไปหมดเลย
ครับผม ใช่ครับ
อืม
ก็ลองใช้ดูได้ครับ ก็ตั้ง ตั้งแต่ละอันครับ แต่ละรถ นี่ครับ มีจะมีประวัติการแจ้งเตือน
รถเจ้ากับรถไฟอ่ะต้องเช็ดเดี๋ยวเสร็จแล้วเขาต้องตั้งไป
โอเคครับ
ยางรถอ่ะต้องเปลี่ยนเป็น
เมื่อเมื่อกี้ตั้งกับ
ยัง
ตั้งตั้งค่า
กับตรงนี้ใช่ป่ะ
ไม่ต้องถามรถเลย
ตรงนี้ครับ
อือฮึ
ถ้าประวัติก็เข้าดูได้ ก็เหมือนกันครับ
พอตั้งรถจะเจ้าไปดิตั้งยางไปดิเปลี่ยนยาง
ตั้ง ตั้งเนี่ยหนึ่งสองแปดแปด
หนึ่งสองแปดแปดเมื่อกี้เนี่ย รถอยู่ข้างในแล้ว
อืม
เปลี่ยนยางรถ หนึ่งสองแปดแปดรถ
ยาง ยางแล้วกัน เป็นหมวดหมู่ยาง
อ่า
หลักกิโลใช้ไหมครับ อ่ะ หมื่น กี่หมื่นครับ หรือว่าเอาแค่เวลา
เอาแค่เวลา
เอาตั้งไว้กี่ปีครับ
ถึงถึงเวลาใช่ไหม
ใช่
เอ่อสอง
สองปียี่สิบสี่เดือนแล้วกันครับ
สองศูนย์สองหนึ่งสองศูนย์สองสี่ดิ
สี่สองสอง
อันนี้ไปตั้งระยะเดือนครับ ไม่ใช่ปีพศ จำนวนเดือน
สามสิบหกเดือนเหรอสามปีเหรอ
อ่าสามปีสี่สิบ
สี่สิบแปดล้นดิ
สี่สิบแปดเดือน
อ่า สี่ปี สี่สิบแปด บันทึก อ่า ยางครับผม เนี่ยครับ เห็นไหมครับ สี่สิบเจ็ดจุดห้า จะแจ้งเตือนครับผม
อืม
นี่ก็ตั้งไว้ที่ แจ้งเตือน สี่สิบเจ็ดจุดห้า เพราะผมใส่อันนี้ไปแล้ว
ได้ได้
เนี่ย เห็นไหมครับ สี่สิบเจ็ดจุดห้า จะแจ้ง แจ้งเตือน หลักกิโลเมตรที่เท่าไหร่ก็ว่าไป
ไม่ได้ดูรถไม่ต้องใส่กันรถ
ครับผม ก็กดเพิ่ม
ต้องดูในรถ
ก็กดแค่นี้ ยางก็แค่เนี้ยเหรอ
ใช่ครับ แต่ว่าต้อง แต่จริงๆต้อง ใส่วันที่นี่ใส่ให้หมด
ใส่ไปดิ ใส่วันนี้ไปดิวันที่เป็นวันนี้ไป เอากิโล王慧龙，你你你去看一下几几公里啊？你看那个时候
我说这个，
啊。
他那个公里数不准，有时候油表都不准。等下我去拿。
ค่าบริการผมก็คร่าวๆไปแล้วกันให้มันเต็มก็พอ สักสิบสิบแล้วกันพันห้า หมื่นหนึ่ง สถานที่ โลตัสคร่าวๆแล้วกันครับ เป็นพื้นที่แจ้งเตือน
คนที่แจ้งเตือน
ถ่ายทั้งหมดไปแล้วก็เก็บไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ผม
การทำงาน
ใส่กิโลเข้าไป
บันทึกสำเร็จอันนี้มาทำที่หลังก็ได้ครับผม
ไม่ใช่เขาใส่ไปเขามีแล้วเขาใส่ไปอันหนึ่งก็นี่เขาก็ได้
เนี่ยใส่ไปแล้ว
เขาก็ได้รู้ วันหลังก็ใส่ยังไง
ครับผม
กิโลใส่ใส่ตรงไหน
หนึ่งหนึ่งขีดเจ็ดแปดศูนย์
ก็นี่ครับ
ใส่ไปใส่ไปใหม่เหรอแก้ไข
บอก ลองบอก
เนี่ยวิ่งมาแล้วไง
ได้ปะ
ครับ
แก้ไขได้ปะ ระยะกิโล
แก้ไขได้ครับไป ทีหลังแล้วกันครับผมผมจะรีบสอน
ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาใส่ใส่เท่าไหร่เท่าไหร่
รีบสอนให้จบ เนี่ยมาตั้งค่าใหม่ก็ได้ครับถ้าจะเอาใหม่
อืม
ต่อไป หน้านี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ไอสุดท้ายแล้วก็จัดการพาหนะเหมือนเดิมที่บอกไปครับผมเห็นไหมครับ ก็ตั้ง
ตั้งความเร็ว
ถ้ามีแต่ละคันเนี่ยอันนี้คันนี้ตั้งแล้ว ต่อไป ก็มาตั้งเองก็ได้ครับ ความเร็วเงี้ยอันนี้เปิดแจ้งเตือน เนี่ยบนมือถือบนเว็บบนมือถือ ร้อยยี่สิบ อันนี้สามสิบนาทีครับ ถ้ารถหลายคันถ้าแจ้งเตือนทุกครั้งมันก็อาจจะปิ้งปองปิ้งปองเยอะครับผม ก็ไฟแบตถูกตัดเนี่ยครับ พอตั้งเสร็จแล้วก็กดบันทึกทีเดียว
อันนี้สี่คันฝั่งนู้น หกคัน